ทำมา สิบสาม ปีแล้วค่ะ ทำตั้งแต่เรียนจบเลย
สิบสอง ปีครับ
สิบ ปีแล้วค่ะ
ปีนี้ปีที่เก้าครับผม
เข้าสู่ปีที่แปด
ห้า ปีนิด
ๆ ปีนี้น่าจะประมาณปีที่ห้าแล้วครับผม
ทำงานมาเกือบห้าปีแล้วค่ะ ใกล้จะได้ทองแล้วค่ะ
ปีนี้ขึ้นปีที่ห้าครับผม
ประมาณสามปีกับอีกประมาณสองเดือนครับผม
ทำงานมาที่นี่มาประมาณสองปีแล้วครับ
ไม่เรียนก็ได้ไป
ตอนนี้ทำงานมาเกือบสองปีแล้วครับ
เกือบสองปีแล้วค่ะ
ทำงานที่ ITOPPLUS มาหนึ่งปีหกเดือนครับผม
หนึ่งปีหกเดือนค่ะ
เออประมาณปีกว่า
เดือนหน้าครบหนึ่งปีพอดีค่ะ
ก็เดือนนี้เป็นเดือนที่สิบเอ็ดครับผม
เดี๋ยวผมนับแป๊บนึงนะ เข้ามากุมภาใช่ป่ะหกหกเดือนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้ประมาณห้าเดือนแล้วครับ
เพิ่งทำงานเข้าเดือนที่สี่ครับ
ทำงานมาเดือนนี้เดือนที่สี่แล้วค่ะ
อยู่ที่นี่มาประมาณสามเดือนค่ะตอนนี้
เอ่อสองอาทิตย์ครับ
ทำมาประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
อืมน่าจะสิบเอ็ดปีได้แล้วค่ะ
ได้ทองไปทั้งหมดสามรอบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะสองบาทกว่าๆละ
โอ้ยได้ไปแล้วค่ะ ไม่ต้องบอกว่ากี่บาทเนอะเดี๋ยวภาษีตามมา
เออก็ได้อีกเส้นแล้วนะ
ใช่ได้ทองสองปีแล้วค่ะ ก็คืออาของที่นี่จะแจกทองห้าปีเจ็ดปีแล้วก็สิบปีค่ะ ก็เดี๋ยวรอปีหน้าจะได้ทองสิบปีนะคะ
เดี๋ยวนึกก่อนนะเออห้าปีเจ็ดปีใช่ไหมแล้วก็มีสิบปีอ่าได้ตอนคลอดบุตรด้วยค่ะสี่เส้นแล้วค่ะ
It's the one and only D O double G.